สวัสดีค่ะ ตานะคะ เซลมาด้าเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้มาบอกโปรโมชั่นนะคะ MAZDA2 รุ่นเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกลูกค้านะคะ โปรโมชั่น MAZDA2 รุ่น C นะคะ สีฟ้า สี่ ประตูนะคะ ตอนนี้นะคะที่โชว์รูมเราเนี่ยมีรถนะคะจำนวนจำกัดนะคะ มีเพียง สิบ คันเท่านั้น โปรโมชั่นเนี่ยก็คือฟรีดาวน์นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่ารถมีจำนวนจำกัดนะคะ มาที่ด้านรถนะคะของ MAZDA สอง รุ่นเริ่มต้นนะคะ รุ่น สี่ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออปชันด้านหน้ารถนะคะ ด้านหน้านะคะมีช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็ยังเป็นอัตโนมัติด้วยนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ก็เปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ MAZDA สอง รุ่นเริ่มต้นนะคะ จะบอกว่าของเราเนี่ยมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ สี่ จุดเลย รุ่นเริ่มต้นของเราเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าออปชันเนี่ยมาจากโรงงานหมดเลยนะคะ เราไม่ได้เอ่อมาจากการจากข้างนอกเนาะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนรุ่น ห้า ประตูเลยนะคะ เป็นพับเบาะนะคะแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ สามารถเพิ่มความจุของนะคะ จากด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ มาถึงด้านในรถนะคะของเจ้า MAZDA สอง นะคะ ก็เริ่มจากข้างบนเลย ไฟนะคะสามารถแยกเอ่อเปิดแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ ก็คือสมมตินะ เราสามารถเปิดแยกอย่างนี้ได้เลยนะคะ และอันนี้ตาขออนุญาตเปิดไฟนะคะ ให้ดูเนาะ เพราะว่าไฟตอนนี้มันกำลังมืดเนาะ เอ่อตัวหน้าจอนะคะ ตรงนี้สามารถสัมผัสได้นะคะ ในกรณีที่รถนะคะ จอดอยู่จุดหยุดนิ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าขับไปประมาณ ห้า กิโลขึ้นเนี่ย ก็อาจจะต้องมา control นะคะ ตรง Center Commander นะคะ ส่วนลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวแอร์เนาะ ตัวแอร์ของเขาเนี่ยก็สามารถปรับได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพัดลมนะคะ สามารถปรับได้นะคะว่าอยากให้ออกแค่ตรงด้านด้านหน้าเราไหม หรืออยากให้ออกตรงเท้าด้วยนะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ ก็จะเหมือนรุ่นอื่นๆเลย ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แต่ถ้าสมมติลูกค้านะคะผลักเข้าหาตัวนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ อันนี้ตามให้ดูนะคะ กุญแจรถนะคะคร่าวๆนะคะ อันนี้กุญแจนะคะจะเป็นเหมือนกันทั้งสามรุ่นเลยนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ อันนี้นะคะเราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะจากที่พวงมาลัยได้เลย ก็เพลไปข้างหน้าก็เพลไปข้างหลังนะคะ รับสายวางสายได้จากตรงนี้ อย่างแล้วก็อย่างที่ตาลบอกนะคะ ก็คือตัวรถนะคะสามารถปรับนะคะเอ่อปัดน้ำฝนเนี่ยอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ โปรโมชั่น MAZDA สอง รุ่น C นะคะ สี่ ประตูสีฟ้านะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าที่ MAZDA พระนครของเรานะคะ มีรถจำนวนจำกัดนะคะ ที่อื่นตอนนี้อาจจะไม่มีรถแล้วนะคะ ราคารถเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อตานะคะ มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สามารถ add ไลน์จากเบอร์เดียวกัน ถ้ายังไงนะคะ ถ้าสนใจ MAZDA โทรหาตาได้ตลอดนะ